สวัสดีครับ กับผมนนทวัช จันทร์ตรี บี เอส สาม คิว รหัส หกหนึ่งสาม สี่สองสาม หกศูนย์ศูนย์ สี่ห้า เก้า ครับ สังเกตกันไหมล่ะครับว่าทำไมวันนี้ผมถึงแอบซ้ายแอบขวาเข้ามา เพราะว่าผมกำลังทำตัวให้เหมือนกับ นี่ Adidas
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว เรื่องนี้
แล้วผมกำลังพูดถึง Advertising Supported Software นะครับ หรือว่า Adware นะครับ เป็นโปรแกรมหรือแพ็กเกจที่ส่งเสริมซอฟต์แวร์ใดๆ ที่แอบซ่อนมากับโปรแกรมซอฟต์แวร์ฟรีต่างๆ บนเว็บไซต์ที่เราดาวน์โหลดมาติดตั้ง ซึ่งเป็นโปรแกรมที่แอบแฝงมาในรูปแบบของโฆษณาหรือโปรแกรมนะครับที่เราทำการติดตั้งเข้ามาจากผู้สนับสนุนของเขานะครับ เมื่อเรากดติดตั้งโปรแกรมโดยที่เราไม่ทันระวังตัวนะครับ ก็คือคลิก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  next next ไปอย่างเดียวนะครับ ก็จะทำให้เราติดตั้ง Adware เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่ง Adware บางประเภทก็ทำงานคล้ายกับซอฟต์แวร์สอดแนมนะครับ หรือ Spyware และถูกจัดว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่รุกรามความเป็นส่วนตัวของเรานะครับ ก็คือเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปเก็บไว้ในฐานข้อมูลของบริษัทของเขานะครับ ก็ทำให้เราไม่มีความเป็นส่วนตัวนะครับ อาจจะทำให้เราทราบว่าเราต้องการอะไรเขาก็จะเอาโฆษณามามาให้เราดูนะครับ อย่างเป็นผู้ชายเขาจะมีรูปผู้หญิงปุ๊บปุ๊บโผล่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับ ก็ก็นั่นแหละครับคือ Adware ครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ อาการของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ติด Adware นะครับ เวลาที่เราใช้อินเทอร์เน็ต มันมักจะเด้ง pop-up หลอกล่อเราด้วยกล่องข้อความต่างๆ เพื่อให้เรากดคลิกเข้าไป เพื่อเข้าไปยังเว็บไซต์ที่เขาต้องการนะครับ เช่น หน้าแรกของเว็บเบราว์เซอร์เป็นหน้า Search Engine ต่างจากเดิม มีปลั๊กอินเพิ่มเติมบนเบราว์เซอร์ของเราโดยที่เราไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติม มีแท็บเมนูบาร์แปลกๆบนเว็บเบราว์เซอร์ การเข้าใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ช้ามากครับ เครื่องคอมพิวเตอร์เราช้าผิดปกติ นอกจากนี้ Adware บางตัวยังเป็นโปรแกรมที่อันตรายและไม่มีคุณภาพ จึงอาจส่งผลทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเกิดข้อผิดพลาด เครื่องช้าเนื่องจากโปรแกรมเหล่านั้นถูกเปิดอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้และเข้าไปแย่งทรัพยากรของเครื่องอยู่เบื้องหลังนั่นเอง แถมบางโปรแกรมยังแอบส่งข้อมูลต่างๆของเราไปให้ทางบริษัทโดยที่เราไม่รู้ตัวอีกด้วย ถือว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งจริงๆแหละครับ วิธีป้องกันเจ้าไวรัส Adware นะครับเข้ามาติดในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มีด้วยกันดังนี้ครับ หนึ่ง ดาวน์โหลดโปรแกรมจากเว็บไซต์ของผู้พัฒนาโดยตรง หรือเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือไว้ใจได้นะครับ สอง หลีกเลี่ยงการใช้โปรแกรมที่มาจากการแคร็กนะครับ เอ่อ ก็คือของที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ก็คือไปใช้ของที่ถูกลิขสิทธิ์กันนะครับ สาม อ่านรายละเอียดของโปรแกรมที่จะติดตั้งให้ละเอียดทั้งก่อนและขณะติดตั้ง เพราะบางกรณีที่เราสามารถกดติ๊กไม่เอาเจ้าโปรแกรม Adware นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่อันไหนที่มันมีเอ่อเจ้าต้องต้องให้เราติดตั้ง Adware เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ อ่า ซึ่งหากเราปฏิบัติตามการป้องกัน Adware ที่กล่าวมาเสมอๆนะครับ เมื่อเราก็จะสามารถป้องกัน Adware ให้พ้นจากคอมพิวเตอร์ของเราได้อย่างแน่นอนครับ สรุปนะครับ เจ้าไวรัส Adware นะครับ มันก็จะมาแฝงตัวในโน้ตบุ๊กในคอมพิวเตอร์ พี ซี ของเรานะครับ แฝงโดยการลักลอบเข้ามาหรือว่าเราไปกดยอมรับมันเองนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับก็ใช้ของที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ถ้าจะดาวน์โหลดอะไรก็ดาวน์โหลดจากเว็บที่น่าเชื่อถือจริงๆนะครับ แล้วก็เวลาที่จะติดตั้งโปรแกรมอะไรเนี่ยให้อ่านดีๆครับก่อนที่จะเน็กข้ามมันไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ของเราถ้าเกิดว่าติดขึ้นมาปุ๊บคอมพิวเตอร์ของเราก็จะช้าแล้วก็มีเรื่องรบกวนใจเรามากมายครับ ป้ายโฆษณารบกวนใจเรามากมายนะครับ ก็สำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอเอ่อ Advertising Supported Software นะครับ หรือ Adware นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังมากๆครับ ขอบพระคุณครับ